ดูนะครับผมโปรนะครับดูนะไอ้แม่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 เห็นไหมฮะมันโปรฮะ Gm นะฮะผมมามาแจ้งเพื่อว่าให้ Gm แบนมันนะฮะมันมีโปรคนนึงนะมันเป็นเป็นเป็นโปรฮะพี่แกดูดูดูฮะดูฮะผมผมเจอโปรฮะ มันเล่นสไนกับผมอะดูฮะผมเจอโปรฮะ นะฮะเห็นไหมฮะ นั่นนะฮะชื่อดอนะฮะ เห็นไหมมันโปรฮะ ฮะมันโปรฮะ เดี๋ยวมึงดูนะมันโปรนะมึงดูนะฮะ แม่งโปรที่ผายเลย มึงดูนะมึงดูฮะ เห็นไหมฮะ มึงดูฮะมันโปรกูอะแอบมึงเห็นนะฮะมันโปรฮะ มึงดูดิฮะมันโปรฮะ ดูดูดิฮะ เห็นไหมมันโปรอีกแล้วฮะไอคนที่ชื่อว่าไอตัวเนี้ยคนที่ชื่อตัวเนี้ยนะฮะ เนี่ยคนนี้นะฮะคนที่ชื่อว่าตัวดอดอเด็กดอเดอะไรนะฮะดอเดเดเอห้านะฮะ มันโปรฮะ มันโปร เดี๋ยวคอยดูอีกละ จะถ่ายรอบเดียวแล้วจะไปละมันโปรฮะ โคตรโปรฮะมึงดูเนี่ย มึงดูมันเนี่ยมึงได้ยินเสียงปืนมึงก็รู้นะฮะมึงดูเนี่ย เห็นไหมมันยิงกันสนั่นเลยเห็นไหมเขาเล่นสไนกันมันยิงไปแค่นี้ใช่ไหม เขายิงกันแค่นี้ใช่ไหมไอ้แค่นี้ยิงตุ้ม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 เลยฮะ เห็นไหมเห็นไหมดูดูไอ้นี่อีกอะดูไอ้ที่นี่โปรอะดูฮะ มึงดูนะฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ สัตว์นี่มันโปรฮะ โอเคฮะบ๊ายบายฮะ ดูอีกอะดูฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมันโปรฮะเห็นไหมฮะโอเค